Janome.
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้งานตีนผีกะระยะนะคะ เรามาดูวิธีการใช้งานกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ลูกค้าถอดตีนผีที่ติดกับตัวจักรออกก่อนนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ตัวตีนผีตัวนี้ลงไปแทนนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นลักษณะเช่นนี้นะคะ เรามาลองเย็บกันเลยค่ะ อันนี้เราจะเริ่ม1เส้นก่อนนะคะ อันนี้เรามาเริ่มเส้นที่2นะคะ ตัวนี้จะเป็นตีนผีกะระยะค่ะ นี่ค่ะ เราอยากให้อันนี้เราจะเอาแค่1เซนนะคะ ห่างออกมาแค่1เซนเนาะ เนี่ยค่ะ จะมี1เซน2เซนแล้วแต่เรานะคะ ค่ะ เรามาลองเย็บกันดูเนาะลูกค้าท่านใดที่สนใจตีนผีกะระยะนะคะ ตัวนี้ราคา 250 บาทนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ทางเพจ Facebook Janome elna Thailand และห้างสรรพสินค้าของเรานะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ